อิมินา สักการะนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักการะนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการะนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเตวีสุงวีสุงรัตนาทายะติสรเนนะสัง ปัญจศีลานิยาจามิทุติยัมปิมะยังพันเต วีสุงวีสุงรัตนาทายะติสรเนนะสัง ปัญจศีลานิยาจามิตติยัมปิมะยังพันเต วีสุงวีสุงรัตนาทายาติสรเนนะสัง ปัญจศีลานิยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอามะพันเต ปานาติปาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิสุราเมรยมัชฌะปมาสทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาติยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาติยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาติยามิ สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเยสาธุสาธุสาธุ สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเตโอกาสะทวารตเยนะกาตังสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต โอกาสะขมามิพันเต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโท อนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโก ปัจจตังเวทิทัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลายสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลี การณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สัมมาปัสสังนิพพินตติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายนันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทินันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจจาติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะจัดได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีดังนี้ อิทาภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมานะสิกโรติ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอีทางโหติด้วยอาการอย่างนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสะสุปาทาอีทางอุปัชชาติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอาสาติอีทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทางนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยาติทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาปัสโส เพราะมีสรณะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน อุปาทานปัจจยาภโวเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภวะปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจจยาชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมานัสอุปายาสะสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยความชราความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายจึงเกิดขึ้นเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะสมุทโยโหติเพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชชายะตเววะเสสาวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทานอุปาทานะนิโรธาภวนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพภวนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวทุกขโทมานัสอุปายาสะนิรุจจันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลความชราความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายจึงดับสิ้นเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโทโหติติเพราะความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ น้อมนมัสการพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยคุณมารดาบิดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพพยดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรลูกพลศรีสุขใสเกิดวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดวันเสาร์เดือนห้าปีวอกอายุห้าสิบหกปีกราบขอขมาโทษขอขมากรรมหากลูกได้กระทำความผิดอันใดก็ดี จะด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ที่ได้ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมเป็นอภัยทานให้ลูกตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุ บุญบารมีที่ลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือศีลภาวนาทุกเช้าค่ำทุกภพทุกชาติตลอดชาตินี้และวันนี้ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาบารมีให้กับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณให้กับมารดาบิดาปู่ย่าตายายวิญญาณบรรพบุรุษทั้งสี่ควายเจ็ดชั่วโคตรของพลศรีลูกสายและพันรัตดาศรีลูกสายบุตรหลานพนักงานในบริษัท พี พี ซี บิ๊กคลีนสุราษฎร์ร้าน Pontyplus Thailand ให้กับเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นน้ำให้กับแม่ธรณีแม่คงคาแม่โพธิ์ศพดินน้ำลมไฟและอากาศเจ้าบึงเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าห้วยเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าพ่อขุนทะเลเจ้าพ่อศาลหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่ตายายผีบ้านผีเรือนวิญญาณบรรพบุรุษเจ้าของที่ดินบ้านเลขที่ ยี่สิบทับสองหนึ่งเก้า บ้านเลขที่ ยี่สิบทับสองสองศูนย์ บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับเจ็ด หมู่สาม ตำบลมะขามที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้กับคุณลุงประสิทธิ์เชี่ยวสกุลคุณพี่วีรพลมีวุฒิสมให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งบนบกในน้ำในอากาศมากขาไม่มีขาที่มีชีวิตอยู่ก็ดีไม่มีชีวิตอยู่ก็ดีสัพเพสัตตากัมมัสสกาโหตุนิพพานังปัจจโยโหตุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ มิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณุตราจาริโยปการะธรรมตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทจโลกปลาจเทวตา ยะโมมิตามนุสสาจามัจจตาวิริกาปิจาสเปสตตาสุขีหนตุบุญญานิปากตานิเมสุขังจติวิตังเตตุคิมปังปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนาอิมินาอุทิเสนาจา กิปปาหังสุลเปเจวาตนุปาทานาเชตันอังติเยทันตันเดหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัตถันตุสัพพทาเยวะยัตตาชาโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยมหินามาราลาปันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธายิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตพานุภาเวนามาโรกาสังลาพันตุมาทัสสะบุญญานุภาเวนามาโรกาสังลาพันตุมาสาธุสาธุสาธุ